ดร.ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับกับผมดร.ชาลอนะฮะกลับมาช่วงของการ คุยกฎหมายภายในกฎหมายระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็การเมือง ที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณไปยังท่านที่ร่วมดูเนทช่องดร.ชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไป นะฮะ และก็ขอบคุณไปยัง น้ำส้มคั้น ภูเรือใหม่สดสะอาดส่งตรงถึงมือท่านทุกวันรับออเดอร์ก่อน 18 นาฬิกา และก็ขอบคุณไปยังผลิตภัณฑ์แปรรูป เกษตรแปรรูปไร่ดร.ชานะฮะมีเรื่องของมะขาม นะไม่ว่าจะเป็นมะขามแช่อิ่มมะขามหวานหรือมะขามหลากหลายครับก็ เตรียม รับได้เลยนะ <laughs> อีก2 เดือนนะตามยอดออเดอร์มา มีประเด็นที่จะต้องคุยกันหลังจากที่ผมเองก็หลังจากรายการเนี่ย เป็นเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะต้องอ่านเยอะเพราะอ่านเยอะเพราะมีการคาดการณ์สถานการณ์ช่วงนี้ทำไม ประเทศใหญ่ๆหรือประเทศคู่ขัดแย้งทั้งหลาย ถึงมี activity มีเรื่องของ กิจกรรม มีเรื่องของการแสดงความ ฮึกเหิม หรือแสดงเรื่องของศักยภาพของตัวเอง ให้เป็นที่น่าเกรงขามของ นานาอารยประเทศทั้งหลาย มันมีหลายเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงว่าสงครามรอบใหม่ นะสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย World War III เนี่ย จะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ อันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกัน มันมีหลายปัจจัยที่สนับสนุนทฤษฎีนี้นะครับหนึ่งเริ่มตั้งแต่จีน นะฮะเริ่มที่จะขยายอาณาเขตนะครับโดยการ พูดง่ายๆคือว่าใช้เรื่องของกับดักหนี้สินนะครับให้กับประเทศทั้งหลายเนี่ย หันเห มีใจมาทางจีน บ้าง <laughs> และก็ห่างเหินจากหันเหหรือห่างเหินจาก America และก็ชาติตะวันตก และก็ได้ผลระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน ประการที่สอง เรื่องของ กลยุทธ์ทูตการทูตของจีนนะครับเชิงลักษณะเหมือนตบจูบเหมือนละครน้ำเน่าในประเทศไทยตบจูบอ้อเรานะครับอ้อนอ้อนอ้อนปั๊บสักพักตบพอตบมาง้อ นี่คือเรื่องของการที่มี การเมืองหรือว่าทูตการเมืองระหว่างประเทศในลักษณะที่ข่มขู่และก็ปลอบโยน นะ และสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่สนับสนุนทฤษฎีไหมนั่นก็คือว่า กรณีเรื่องของโควิด -19 นะฮะซึ่ง นักวิเคราะห์เขามองว่าจีนเนี่ยใช้ คนของประเทศตัวเองนั้นเป็นตัวแพร่เชื้อ 5 ล้านคนในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่ออกไปท่องเที่ยวทั่วโลก นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศไหนยิ่ง ประเทศ แม้กระทั่งมีการวิเคราะห์ว่าประเทศที่มีเรื่องของโครโมโซมหรือพันธุกรรมถ้าเป็นชาวของตะวันตก America เนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้อันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะมันมีเรื่องของทฤษฎีที่พยายามผสมปนเปกันบอกว่าอาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อมีการปล่อย คน5ล้านกว่าคนนะครับพร้อมกับเชื้อโควิด -19 นะครับไปทั่วโลก ก็มีปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาด และบั่นทอนเรื่องของเศรษฐกิจกำลังคน ยุทโธปกรณ์นะครับสาธารณสุข ทำให้เกิดเรื่องของการที่พูดไงฮะ หันเห เบี่ยงเบน ทำให้ เสื่อมถอยเรื่องของสมรรถภาพของกำลังพลหรือประชากรแม้กระทั่งเงินที่จะไปใช้จ่ายในภาคทหารนั้นก็ลดลงเพราะต้องไปทุ่มเทกับเรื่องของสาธารณสุขของประเทศ อันนี้ก็น่าคิดเช่นเดียวกัน และก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ เมื่อ 2 วันมันก็เมื่อวันก่อนที่ รัสเซียนั้นได้เผยภาพ กรณีเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์ในยุคของโซเวียต และทำไมต้องมา เปิดเผยตัวนี้ทำไมต้องมายิงสู่สายตาชาวโลกและก็ America กับพันธมิตร ในช่วงของที่มีวิกฤต นะ ต่างๆนานา เหตุการณ์ก่อนที่จะมีการนำเรื่องของระเบิดเนี่ยนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามา มีเรื่องของสถานการณ์ของ America กับจีน นะครับที่จีนอ้างว่า มี เครื่องบิน นะครับเข้าไปในเขต น่านฟ้าของ ประเทศจีนเหมือนเป็นการยั่วยุ และจีนก็มีการซ้อมรบเช่นเดียวกัน America กับพันธมิตรก็มีการซ้อมรบเช่นเดียวกันก็ทำให้เกิดภาพที่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย World War III เนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม นะและยิ่งกับทางด้านของรัสเซียก็นำภาพการ ทดลองอาวุธนิวเคลียร์นี่นะ มายิงสู่สายตาชาวโลก ก็ยิ่งทำให้กับหลายคนบอกเฮ้ย นักวิเคราะห์มองว่ามันไม่ทำงานแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นภายใต้ทฤษฎีเรื่องของแบ่งหน้าที่กันทำนะเรื่องของทฤษฎีเชิงโครงสร้างนะครับเองทำนู่นข้าทำนี่นะครับยั่วยุตัวเติมทำให้เกิดปัญหาเรื่องของความที่ หลายประเทศก็วิตกกังวลว่าจะเกิดเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องติดตาม ในช่วงของ เมื่อวานนะครับมีเรื่องของสถานการณ์โลกที่ร้อนระอุนะครับเต็มไปด้วยความข่าวความขัดแย้งของ นานาประเทศทั้ง America จีนไต้หวันเกาหลีเหนืออิหร่านรัสเซีย ซีเรียอินเดียและประเทศในแถบตะวันออกกลางนะครับก็ มีปฏิกิริยาเรื่องของการเหมือนกับเร่งรัด เร่งรีบ ที่จะเกิดเรื่องของชนวนในการที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ได้ และอย่างหนึ่งนักวิเคราะห์เชิงเรื่องของความขัดแย้ง ขัดแย้งระหว่างประเทศเขามองว่าอาจจะมีเรื่องของการเตรียมพร้อมกับการทำสงครามกันแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่าดูเหมือนสถานการณ์ที่เกิดความตึงเครียด มันค่อยทวีจากจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันเริ่ม เบ่งเหมือนหนองอ่ะท่าน หนองมันกำลังจะแตกหนองมันอยู่ในร่างกายสักวันหนึ่งนะก็มาถึงจุดปั๊บเนี่ย มันบวมแดงแล้วมันก็จะแตกทำให้ชาวโลกเกิดความหวาดหวั่นว่าเอ๊ะ World War ครั้งที่3เนี่ย จะเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดขึ้นในอัตราในไม่ช้านี้ เป็นสิ่งที่น่าคิดเช่นเดียวกัน สงครามครั้งใหม่เนี่ย World War III เนี่ย มีความเป็นไปได้ขนาดไหนมาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งว่าหนึ่ง ภาคพื้นยุโรปนะครับจะไม่เป็นสมรภูมิตามที่กลุ่มยุโรปและรัสเซียทำความตกลงกัน นะครับไว้ ว่าสงครามนี้จะไม่ เกิดความยาวนาน เหมือนอดีต และจะสิ้นสุดเมื่อแผ่นดินใหญ่อย่าง America ถูกถล่มด้วยนิวเคลียร์ด้วยความร้ายแรงและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น 2. America จำเป็นต้องตัดสินใจก่อสงครามเพราะความคิดที่ จะต้องเสี่ยง ดีกว่าที่จะให้เวลาผ่านไปมากกว่านี้เพราะว่ายิ่งนานไปยิ่งเสียเปรียบ นะฮะเพราะ จีนมีการเรียก พันธมิตรนะครับมาตกลงนะครับทำบันทึก ตกลงเซี่ยงไฮ้นะฮะเพื่อให้มีกระบวนการที่จะต้องรับมือกับทางด้าน America ทุกด้านเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังทหารเศรษฐกิจปัญหาอาหาร สาธารณสุขที่ตามมาหลังถ้ามีการปะทะกันจริงหรือมีสงครามโลกครั้งที่3จริงแล้วจะมีสิ่งเหล่านี้รองรับได้อย่างไร นะ และนอกจากนี้นักวิเคราะห์ยังมองไปว่า ถ้า America เนี่ยต้องการที่จะทำสงคราม ตัวต่อตัวกับประเทศจีนจริงเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะเพราะว่า ถ้าคิดว่าเรื่องของตัวต่อตัวระหว่าง America กับจีนเนี่ย ถ้า America หวังว่าถ้าจีนแพ้ ก็จะได้จัดการกับรัสเซียต่อไป จากนั้นก็จะจัดการอิหร่านกับเกาหลีเหนือ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของ step by step ต่อไปที่จะมีการจัดการทีละประเทศทีละประเทศแต่ทีนี้ การคาดหวังว่าจะจัดการกับสี่ประเทศเนี่ยทีละประเทศทีละประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะสี่ประเทศนี้จับมือกันแน่น นะถ้าในกรณีที่เกิดสงครามจริงนะครับ สามประเทศนี้อาจจะยิงนิวเคลียร์เข้าไปโจมตี America ได้ นี่เป็นนักวิเคราะห์ก็บอกว่า ดังนั้นการคาดการณ์ว่าถ้าสงครามโลกครั้งที่3ที่เกิดขึ้นแล้ว America กับจีนนะตัดสินใจที่จะปะทะกัน นะครับแต่อย่าไว้วางใจรัสเซียอย่าไว้วางใจเกาหลีเหนือและก็ อิหร่านเพราะประเทศเหล่านี้พร้อมที่จะกัด แว้งกัดหรือว่าโจมตี America ได้ทุกเมื่อในกรณีที่มีการส่งสัญญาณส่งสัญญาณแค่นั้นทุกอย่างนะครับก็จะถูกดำเนินไปตามแผนการที่มีการวางไว้ที่ ความร่วมมือที่เซี่ยงไฮ้นี่น่าคิดน่าสนใจเช่นเดียวกัน นะฮะ เหตุการณ์ต่อไปเนี่ยวิเคราะห์ไปว่า ในกรณีเนี่ยบังคับให้จีนเข้าสู่สงครามแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้า America เนี่ยครับเดินเกมไม่บีบไม่จีนเนี่ยเข้าสู่สงครามกับ America America อาจจะใช้วิธีหนึ่งคือเรื่องของการใช้วิธียั่วยุนะครับเช่นในการบินลาดตระเวนข้ามแดนนะครับและอ้างความชอบธรรมว่าถูกโจมตีจากจีนก่อน เพื่อดึงกลุ่มนาโต้เข้าร่วมในขณะที่จีน ก็จะไม่โจมตีสหรัฐก่อนเพื่อช่วงชิงให้สงครามที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นสงครามที่สร้างความชอบธรรมให้กับจีนเช่นเดียวกันแน่นอนนะครับในช่วงของ สัปดาห์ที่แล้ว นะครับใน2สัปดาห์ก่อนไม่แน่ใจครับกรณีเรื่องของจีนอ้างว่า America นั้นได้ขับเครื่องบิน นะครับใช้เครื่องบิน2ลำนะครับบินผ่านในน่านน้ำของ ในน่านฟ้าของประเทศจีนเหมือนมีลักษณะต้องการยั่วยุ เพื่อให้เกิดสงคราม นี่เป็นเรื่องที่กำลังสร้างความชอบธรรมในการที่จะก่อให้เกิดสงครามหรือไม่ นักวิเคราะห์มองว่า ในกรณีถ้าจีนโจมตีเครื่องบินก่อน สหรัฐก็จะอ้างได้ว่าเห็นไหมจีนโจมตีเครื่องบินของเขาก่อน และก็จะขอความร่วมมือหรือกับชาติของนาโต้เพื่อ มาร่วมมือในการที่จัดการกับจีน นะแต่นี่ทางจีนยุทธศาสตร์จีนก็บอกว่าไม่เอาอะนะถ้าโจมตีก่อนเนี่ยก็เหมือนกับว่า เหมือนกับเปิดศึกก่อน ดังนั้น เพื่อสร้างความชอบธรรมให้เกิดขึ้นกับสงครามครั้งที่3 World War III เนี่ย จีนจะต้องมีการ นักวิเคราะห์ว่าจีนจะต้อง อดทนอดกลั้น ทีนี้เมื่อมีการบังคับเอาชวนนะตีมาสิตีมาฟัดกันหน่อยตีมาสักตั้งไหม ถ้าตีไม่ทำมาทำยังไงตีไม่ทำนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ เป็นไปได้ นะครับที่จีนนั้น ไต้หวันนั้นอาจจะยั่วยุจีน ไต้หวันนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการยั่วยุจีนและจีนก็จะจัดการกับไต้หวันก่อนและถ้าเป็นการที่จีนจัดการกับไต้หวันก็จะเป็นเรื่องของภายในของประเทศจีนนะครับและ จะเกิดสภาพบังคับให้ America นั้นเปิดฉากถล่มจีนได้เพราะเพื่อต้องการที่จะ support และก็ protection ไต้หวัน แต่ทีนี้ถ้าจีนโจมตีไต้หวันตุ้ม นะซัดไต้หวันตุ้มและ America นิ่งเฉย ก็เท่ากับว่าจีนนั้นเคลมสิทธิ์ว่าไต้หวันเป็นของจีนแล้ว นี่ไงมันเป็นเรื่องของการที่ชิงไหวชิงพริบเพราะถ้าจีนถล่มไต้หวันได้ภายในไม่เกิน2 ชั่วโมงเนี่ย จีนประกาศรวมไต้หวันเป็นของจีนอย่างแน่นอน ดังนั้น ถ้า นักวิเคราะห์บอกว่าถ้า America เข้าไปช่วยไต้หวันนะอะไรจะเกิดขึ้น ในกรณีเรื่องของ ถ้า America เนี่ย ส่งหรือว่าเข้าไปช่วยไต้หวันเนี่ย ก็จะเกิดเรื่องของการที่สงครามเนี่ยฮะก็จะระเบิดหรือจรวดทั้งหลายก็จะถูกยิงจากกองเรือที่7และกองเรือที่5นะก็จะมีการถล่มด้วยนิวเคลียร์ถล่มด้วยขีปนาวุธ ซึ่งมีความเร็วเสียง200 เท่าทันทีจากเกาะกวมและก็ ดิเอโกกาเซียฐานทัพสหรัฐในเอเชียและแปซิฟิกนะครับก็จะถูกถล่มเช่นเดียวกันคือพูดง่ายๆคือถ้ามีการโจมตีปั๊บแล้ว America เข้ามาช่วยไต้หวันปั๊บนี่จีนพร้อมที่จะซัดไปเช่นเดียวกันที่นั้นโอ้และรับรองนะครับว่า มีความสูญเสียอย่างแน่นอน ดังนั้น นักวิเคราะห์มองว่า กรณี America จะถล่มรัสเซียจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือ นะก็จะมีการตอบโต้ และที่สำคัญก็คือว่าแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐก็จะถูกถล่มด้วยนิวเคลียร์อย่างน้อย 2-3 จุด นี่แหละแล้วก็ สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนักวิเคราะห์ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยถ้า America นั้น ยุทธศาสตร์เรื่องของ America ที่ยังเป็นเรื่องของ American First ที่ทรัมป์เองมองเรื่องของผลประโยชน์ America มากจนไม่ใส่ใจชาติพันธมิตร ทำให้ปัญหาเรื่องของการที่จะขอความช่วยเหลือขอ กำลังในการที่จะคัดค้านกับทางด้านของสี่ชาติใหญ่ ที่มีเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาสะสมในตัวเองมากก็คือจีนรัสเซีย เกาหลีเหนือและก็อิหร่าน America ชาติเดียวจะสู้ได้ไหมล่ะ นี่คือยุทธศาสตร์การที่ต้องมองว่าถ้าเมื่อไหร่ทรัมป์เองยังทำตัวอย่างนี้ นะฮะยังเอาแต่ American First นะครับโดยไม่สนใจเรื่องของชาติพันธมิตรการรวมเป็นหนึ่งเมื่อไหร่แล้วก็เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือว่าถ้าเกิดสงคราม World War ครั้งที่3ปั๊บเนี่ย America เนี่ยจะหาเพื่อนได้ไหม นาโต้เนี่ยจะพร้อมที่จะไปช่วยเข้าไปช่วย America หรือไม่ อันนี้น่าคิดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพักสักครู่ เรามาดูที่อาเซียน อาเซียนเนี่ยจะแก้ไขหรือจะรับมือจากวิกฤตของการที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ได้อย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับ ครับกลับมาในช่วงที่2ของช่วงการคุยกฎหมายกับผม Dr.PRACHCHA นะฮะก็วิเคราะห์เจาะลึกเรื่องของสถานการณ์ที่จะเกิดWorld War III ได้หรือไม่เพราะเหตุการณ์มันเหมือนกับมันเขม็งเกลียวและก็ทวีเรื่องของความเข้มงวด ที่จะอาจ มีสงคราม ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะฮะเช่นเดิมนะครับร่วมดูเนตช่อง Dr.PRACHCHA ด้วยการไม่กดข้าม โฆษณาจนเร็วเกินไปนะครับขอบคุณไปยัง น้ำส้มภูเรือนะครับไมโซสอาด นะครับส่งตรงถึงมือท่านสั่งก่อน 18 นาฬิกานะฮะ แล้วก็ขอบคุณไปยังเกษตรแปรรูปแบรนด์ไร่ Dr.PRACHCHA ด้วยนะฮะเรื่องของการใช้มะขามมาเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปนะครับไม่ว่าเป็นมะขามแช่อิ่มมะขามหวานหรือมะขามหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะออเดอร์ได้ล่วงหน้าเช่นเดียวกันเพราะว่า ไม่เคยทำเท่าไหร่ไม่เคยพอ <laughs> ผมบอกเลยทำไม่เคยพอแต่ละปีนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีทุนที่จะมาสร้างโรงงานผมกำลังหาทุนอยู่นะถ้าได้ เงินสนับสนุนหรือว่าเงินกู้ยืมสักไม่ถึงล้าน นะก็ผมมีที่อยู่แล้ว แล้วก็จะไปสร้างโรงงาน นะครับแปรรูปมะขามแล้วก็จะใช้แรงงานของเนี่ยชุมชนที่ปงตะไบนี่แหละ นะแล้วก็มะขามตอนนั้นเป็นแหล่งมะขามอยู่แล้วเรามีวัตถุดิบทางสร้างห้องเย็นเก็บโอ้รับรองว่า จะช่วยชุมชนปงตะไบนั้น สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ ถ้าท่านใดที่มีทุน ที่จะสนับสนุนนะฮะจากต่างประเทศยังไงที่จะกู้ยืมยังไงยินดีนะครับเราจะทำในรูปของวิสาหกิจชุมชนนะครับ วิสาหกิจชุมชนนะครับโดยใช้ ประชาชนในหมู่บ้าน มา ร่วมทุนกันนะครับ โดยนำวัตถุดิบทั้งหลายที่เรามีอยู่นั้น นะครับเราชุมชนเราหรือเหมือนวิสาหกิจเรารับซื้อ แล้วก็แปรรูปขายนะครับทั่วประเทศเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นแบรนด์ส่งไปทั่วโลกก็ได้นะฮะอันนี้คือความหวังของผมว่า ผมจะไป สร้างความเจริญให้กับของชุมชนต่อไป ก็ถ้าต่างประเทศท่านใดมีทุนสนับสนุนก็ยินดีนะฮะยินดีเช่นเดียวกันอ่ะมาที่เรื่องของสถานการณ์กลิ่นตุๆของการที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3นะครับเพราะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย เรามาดูที่ชาติอาเซียน ชาติอาเซียนนะครับสำหรับประเทศในอาเซียนถ้าหากประเทศใด นะครับยิงขีปนาวุธไปยังรัสเซียจีนอิหร่านหรือเกาหลีเหนือ ก็จะมีเรื่องของ ออเดอร์ automatic หรือคำสั่งอัตโนมัติที่จะยิงถล่มกลับเช่นเดียวกัน นะดังนั้นด้วยความเร็วเสียง ด้วยความเร็วนะครับของขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียง 20 เท่า หรือด้วยความเร็วเหนือเสียง 5 เท่าจาก เรือดำน้ำนะฮะรับรองว่าประเทศราบเป็นจุนเช่นเดียวกันนะฮะเพราะ เขามีการประชุมกันที่ปฏิญญาหรือว่าสัญญาที่เซี่ยงไฮ้ไว้แล้ว นะทั้ง4ประเทศนะน่าสนใจด้วยกัน สงครามจะยุติลงกลุ่มความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้ ก็จะฟื้นฟูประเทศได้เร็วกว่า สำหรับประเทศไทยนะครับแม้ว่า จะมีเรื่องของการที่จะพยายามผลักประเทศไทยให้ไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตาม ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านทรงตรัสไว้ว่าประเทศไทยและคนไทยจะปลอดภัยจาก แผ่นดินนี้ เพราะว่าแผ่นดินของเราเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ นะครับมีพระสยามเทวาธิราช มีบารมีและมีบุญญาธิการที่จะปกป้องประเทศไทย อ่ะก็ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3จริงแล้วเนี่ย เรา จะแก้ไขปัญหาอย่างไรหรือจะโดนลูกหลงไปกับเขาด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ภายใต้สถานการณ์ที่มัน สุกงอมเต็มที่วิกฤตนะครับเหมือนกับที่ผมเคยพูดในช่วงแรกว่ามันเริ่มลามจนมันจะแตกแล้ว สถานการณ์ที่ America เนี่ยครับนิ่งเฉยไม่ได้ถ้านิ่งเฉยปั๊บเนี่ยจีนรัสเซียรุกคืบ นะครับรุกคืบที่จะมาแทนที่แล้วก็ เรียกว่ากระตุกเด็ดปีกพญาอินทรีเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อทรัมป์เองเดินนโยบายลักษณะที่ ในช่วงของ American First นะครับอเมริกันก่อน นะครับทำให้พันธมิตรเองนั้นชาติพันธมิตรนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจนะครับเรื่องของนโยบายของความคิดของตาทรัมป์เท่าไหร่นะดังนั้นต้องมาติดตามสถานการณ์แบบนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่ มันพร้อมที่จะระเบิดได้ทันทีไม่ นิดเดียวนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่นะครับเครื่องบินของ America ลุกล้ำหรือจีนลงมือที่ถล่มไต้หวันก่อน รับรองว่าแป๊บเดียวเองนะฮะ จะเกิดเรื่องของสงครามโลกทันทีเช่นเดียวกัน โอเคนะฮะวิเคราะห์โดยผมดร.ชาลอนะครับ วันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนประคนชัยน้ำใจงามนำไพเราะชิมดร.ชาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไพเราะ สมด็อกเตอร์ชา ด็อกเตอร์ชา เรื่องราวชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา เอาวิชามาต่อสู้ สร้างความดีงาม สมญานามตามคำลำลือ ว่าผมน่ะหรือ ชื่อหมอด็อกเตอร์ชาลอง ด็อกเตอร์ชาลอง ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนใจ ใจดีงามน้ำไพเราะ สมอด็อกเตอร์ชา ด็อกเตอร์ชาลอง ด็อกเตอร์ชาลอง